จ้าโอคลิปหน่อยจ้า
แพรแพร
เนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องแพม
ชื่อน้องแพม
น้องแพม น้องแพม หลวงปู่ให้เลขใช่ไหม
ใช่
นี่เดี๋ยวให้ถูกเลขเยอะๆเลยอู้3ตัวด้วย
หลวงตา
ชมนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาที่ถ้ำพาไซนะครับ หลวงปู่ถ้ำพาไซให้เลขแม่นมากแม่นหลายงวดแล้วนะครับไม่มีเวลาได้มาตามไม่มีเวลาได้มาหา หลวงปู่นะครับหลวงปู่ถ้ำพาไซ ท่านให้เลขนะครับมีเลขแม่นแล้วก็มีเจ้าที่เจ้าทางซึ่ง เป็นถ้ำที่อยู่ในอำเภอบัวเชษซึ่งเป็นสถานที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับซึ่ง เป็นถ้ำที่ไม่รู้ว่าไปทะลุถึงไหนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พา FC มา ไหว้ปู่แล้วก็มาขอนะครับขอพรโชคลาภหลวงปู่ด้วยนะครับที่ถ้ำผาไซนะครับ ได้ตัวไหนเดี๋ยวจะมาคุยให้ FC ได้ฟังนะครับตามเดี๋ยวจะตามให้ทุกงวดนะครับเลขหลวงปู่นะครับนะตอน อาจจะโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับงวดที่แล้วให้03เต็มๆถูกทั้ง อำเภอเลยครับถูกทั้งใครมาที่นี่ถูกทุกคนเลยนะครับเลขไม่เยอะเลขตัวเดียวแค่นั้นนะครับ03ตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะครับท่านให้เลขไม่เคยเยอะนะครับ ปู่ถ้ำพาไซนะครับนี่จ้าโอคลิปหน่อยจ้า
แพรแพร
เนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องแพม
ชื่อน้องแพม
น้องแพม น้องแพม หลวงปู่ให้เลขใช่ไหม
ใช่
นี่เดี๋ยวให้ถูกเลขเยอะๆเลยอู้3ตัวด้วย
หลวงตาให้
หลวงตาหลวงปู่ให้เนาะหลวงปู่
เขาให้ยื่นกับร้านเลยเขาว่า
ให้กับหลานเลย
ใช่
ออกไหมหนู ออกไหมออกไหมจ๊ะ
บอกไหมคะ
ออก เดี๋ยวออกลุงตามไปถึงบ้านนั่นไง
หนูอยากได้อะไรบอกลุง
อยากได้อะไรบอกลุงสิ
เอาของเล่น
หรือจะเอาของเล่น <laughs> หรือจะเอาของเล่น
อยากของเล่น หนูอ่านได้เลขอะไร
ยังอ่านไม่ออกจ้ะอ่านดูอนุบาล
เอ้ยเนาะหนู เลขสวยเนาะ
จ้ะ
เพิ่นให้งวดที่แล้ว30เต็มๆเลยนะ
แกให้ตรงเลยใช่ไหม
ตรงเลย3003
ร้านหวงด้วยนะ
หวง
แพมอยากได้อะไร
ให้แม่ดูสิเลขอะไรเมื่อกี้นี่นะ
ถ้าแม่ถูกหนูอยากได้อะไร
ของเล่น
หนูอยากได้ของเล่น
ได้ของเล่นอยากได้อะไรของเล่นมี
อยากได้อะไรอีก
อยาก ไข่
ฮะ
ไข่
อยากได้ไข่
ไข่เป็ดไข่ไก่น่ะนะ
เอามาทำอะไรไข่
โอ้โห
เอามาทอด
เอามาทอด
เอามาทอดทอดให้ใครกิน
น่ารักนะ
ทอดให้ใครกิน
ให้พ่อ
ให้พ่อ
ทอดให้พ่อ
เอาแม่ไม่ให้กินบ่
ให้กิน
ให้กินให้กินนิดเดียวแต่ให้พ่อเยอะกว่า
ให้กิน ให้ ให้ใครเยอะกว่า
ให้แม่
ให้แม่เยอะกว่า
ให้แม่เยอะกว่าไหนแม่ไหนแม่
ได้ไหม ได้ไหม
นั้นทางนู้น
อันนั้นป้า
ป้า
ป้า
อ๋อป้าอ๋อน่ารักมากเลยหนู
อันนั้นพี่ บ๊ายบายลุงก่อน
ไปลุงก่อน
บ๊ายบาย
เลขอะไรนะเมื่อกี้นี้
277จ้ะ
277เลขเบิ้ล
จ้ะ
มากี่ครั้งแล้วครับเดี๋ยวมาที่นี่
5 ครั้งแล้วค่ะ
5 ครั้ง
แรงศรัทธา
ไม่ได้เดินเที่ยวเลยมา
เดินเที่ยวแล้วค่ะไปถ่ายรูปไป
เดินเที่ยวได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
นี่
อะไรข้างบนหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้างบนก็ขึ้นไปแล้ว
ค่ะไปมาแล้วค่ะสวยมากวิวทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะ
วิวอยากจะประชาสัมพันธ์ด้วยเลยเนาะใครอยากมาเที่ยวที่ถ้ำ
หลวงตาเป็น พระที่ไม่เรียกรายเงินไม่อะไรเราไม่มีเงินท่านก็ทำบุญปกติ
อ๋อ ให้อ๋อ
เสร็จแล้วก็หนึ่งท่านทักอะไรไปอย่างเงี้ย
อืม
มันตรงที่ท่านทักเป๊ะเลยแล้วก็บวกกับ ทำให้เรามีเขาเรียกอะไรมีกำลังใจมีแรงที่จะสู้ต่อปกติเราท้อเนาะถ้าเราไปวัดอื่นเราจะเสียเงินเรากลับไปเราทุกข์กว่าเดิม
จ้ะ อืม ใช่ แน่น
แต่พาวัดนี้ไม่มีเงินเรากลับไปเรากลับมีความสุขเพราะเราไม่ต้องเสียเงิน
สบายใจ
อ
และเราสบายใจด้วย
อ๋อ
ยู่ที่ว่าเรามีแรงศรัทธาแล้วที่ว่าเราจะ
จ้า
ถวายปัจจัยเท่าไหร่
จ้ะ
เนาะ
มันก็
ก็อยู่
อืม
อิ่มเอมใจเนาะ
ที่ ใช่กลับไปก็ได้บุญแล้วไม่เป็นทุกข์ด้วย
แล้วเรา เนาะ อืม
เราไม่มีเงินก็มาได้
สบายใจ
ใช่
ไม่มีเงินก็มาได้ค่ะ
ไม่มี
แต่ บางที่เขา
แต่ที่พวกหนูมาเนี่ยคือมาด้วยแรงศรัทธา
เนี่ยขนลุกสู้เลย
อุ้ยขนลุก
แรงศรัทธา
ค่ะมาด้วยแรงศรัทธาค่ะ เนี่ยวัดเนี่ยเป็นวัดที่หนูมาครั้งแรกเหมือนกันเพราะน้อง
อ๋อ
หนูแนะนำ
มา 4 ถึง 5 ครั้ง
เห็นเขาเป็นทุกข์
แล้วก็ไป
อืม
เล่าให้ฟังว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาก็วันนี้ได้มาก็เป็นบุญตาวาสนาหนูละ
ขนลุกเลย
ทั้งที่เป็นคนสังขะจริงๆก็ไม่เคยได้ออกไปเปิดหูเปิดตาที่ไหนเลยครั้ง
ไม่เคย ขนลุกอีกแล้ว
เออ
แรกนะคะ
จ้ะ
ก็มาด้วยแรงศรัทธาจริงๆค่ะ
แล้วสามคนนี่ ปู่ให้เลขแค่คนเดียว
ค่ะ
ให้แค่คนนี้
ให้คนนี้คนเดียว
มาด้วยกันค่ะ
เขาให้แค่คนนี้
มาด้วยกันให
เอา
มาด้ว้ยกันให้
หลานคนเดียว
มาให้หลานคนเดียว
หลานคนเดียว
ค่ะ
ก็รักหลานมากหลานนี่ใส่ดีเขียนให้หน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวลืม <laughs> เลขแบบนี้เนี่ยลืมไม่ได้เลย หลาน
แล้วหนูเห็นในขันด้วยนะ
เห็นเลขอะไรครับ
เนี่ยห้าเขาให้ห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียว
ไปวิ่งเอา
แมน55บ่
ไม่รู้
โอ้ขันก็วงกลม 50
หนูเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องหวยแต่ไม่ถูกเพราะ เราชัดแค่ตัวเดียวไปวิ่งเอา
อืม
จะใส่อะไร ก็ไม่ถูกต้องวิ่ง
แต่เห็นเลขในอะไรในขัน
เห็นเลขในขัน
ขันน้ำมนต์ไหม
ไม่ใช่ขันน้ำมนต์ไอ้ที่จะกรวดน้ำพยายามมองแล้วมันเห็นตัวเดียว
ขัน อืม
อย่าลืมนะว่าห้ากับหัวเป็นเก้า
โอ้มีห้ากลับหัวเป็นเก้าด้วย
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะว่าห้าเป็นหกได้
อืม
วิ่งห้าวิ่งหกวิ่งเก้านั่นแหละ
อันนี้แล้วเลข
เลขหลวงปู่
ปู่หลวงปู่ให้ลา
แล้วหลวงปู่นี้เขาให้หลานคนเดียว คนที่มาทั้งหมดเขาไม่ให้ใครสักคนเขาให้เสร็จแล้วหลานกำมาเลย
ไม่ได้ขอปู่เขียนโยนให้เลย
ไม่
เขียนอยู่นั่นเลย
เขาบอกหลวงปู่ว่าหนูอยากรวย
อ๋อเหรอ
หนูอยากรวย
พูดเอง
หนูอยากมีรถปิกอัพมาหาหลวงปู่อีก
โอ
อ๋อ
หลวงปู่ก็เลยเขียน้ให้หลานคนเดียว
เขาพูดเป็นเนาะกี่ขวบแล้วกัน
จ้ะ สี่จ้ะ
4 ขวบ
ถ้าหนูรวยหนูจะมาอีกว่าอย่างนี้
หนูรวย
โอเคตามนี้เด้อ
โอ้โหหนู
ก็อยู่ที่โชคเราเลยเนาะตรงนี้เนาะ
อยู่ที่โชคเราเนาะ
เราไม่ได้งมงายแต่เราก็
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาของ
เป็นเรื่อง
คนไทยอะเนาะ
จ้ะ
ใช่
จ้ะไป
เป็นเรื่องของ
เป็นแนวทาง
มาจากทางไหนนะ
จะไปแล้วบ่
เนาะ
บ้านภูมิสวายตำบลโดมอำเภอสังขะ
บ้านภูมิสวายอำเภอสังขะ
ใกล้ๆตรงนี้ภูมิสวายนะ
มาด้วยแรงศรัทธาจ้ะ
มาด้วยแรงศรัทธา
กี่คน
อื
จริงๆค่ะหนูก็เพิ่งมาครั้งแรกเป็นเขาเรียกอะไรอะ
ม ครับ
เป็นบุญเนาะ
เป็นบุญอ่ะพูดง่ายๆก็
เป็นบุญมากเลยแล้วมาเจอกันด้วย
จ้ะ
เพิ่งมาจากชัยนาทไปทำบุญพ่ออยู่ที่ชัยนาทเสร็จก็
เห็นเขามีความทุกข์เลยแนะนำเลยถามเขา
น้องก็เลยชวนมา
อืม
ชวนอีกคนนึงนะแสดงว่าเขาไม่มีบุญเขาไม่มา
เผื่อจะสบายใจ
แต่
ชวนเขามาไม่มา
แสดงว่าไม่ได้มีบุญสัมพันธ์
ไม่มาแต่ คนนี้มีบุญเลยมาได้ จ้ะ
คือผม
ก็เมื่อเช้าก็ตื่นทำบุญตักบาตรไปให้พ่อแล้วก็น้องก็ชวนมานี่เลยตอนแรกมีวันว่าจะมาวันเสาร์ใช่มาวันไหนนะมาวันจันทร์ใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะมาวันจันทร์
อืม
เหมือนมันนอนไม่หลับ
อืม
ความรู้สึกนอนยังไงก็ไม่หลับอยากมาตื่นเช้ามาถามอีกคนนึงเขาบอกมาไม่ได้แสดงว่าเขาไม่มีบุญพอเราไปถามพี่เขาพอดีเขาบอกเขาจะไปใส่บาตรพอดีเขามาเลย
คือเตรียมตัวแล้วไงว่า
ใช่
เพราะว่าตั้งแต่มาวันแรกก็คือไม่ได้ใส่บาตรให้พ่อเพราะว่าด้วยความว่าตัวเองเมารถแล้วลุกไม่ไหว
อืม
ก็เลยได้ถือโอกาสวันนี้ได้มาทำบุญใส่บาตรแล้วน้องชวนมาทางนี้เลยก็บอกอ้าวไปวันจันทร์ไม่ใช่เหรอหนูนอนไม่ได้
อืม
หนูอยากไปวันนี้อ่ะโอเคงั้นพี่พร้อมเดี๋ยวพี่ใส่บาตรเสร็จก่อนเนาะวันนี้ก็มาเลย
มาแล้วคนลุกเลย
ค่ะ
ขนลุก
คนลุกตลอดเลยตอนนี้
ค่ะ
ตอนที่ยังไม่มีคนนี้มากับแฟน หลวงตาทักไปว่ากลับไปจะได้ลาภเป็นสัตว์สี่เท้า ไอเราก็ว่าอู้ได้หมากับแมวแน่ๆเลย เสร็จแล้วพอท้องเสร็จปุ๊บมาหาหลวงตาเสร็จหลวงตาบอกว่า
เลย
จะได้ลาภเป็นสัตว์สี่เท้าไม่พอหลังจากนั้นจะได้อยู่บ้านหลังใหญ่
อืม
หนูสร้างบ้านเสร็จแล้วแต่หนูไม่ได้อยู่เพราะเราให้พ่อกับแม่ขึ้นไปอยู่ก่อน1 ปี
อืม
เราก็ว่าจะได้ดูบ้านหลังใหญ่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่บ้านหลังเล็กๆเก่าๆอยู่เลยพอแกทักวันเดือนปีเป๊ะวันที่21ได้เข้าไปอยู่พอดี พอหลังจากนั้นมาอีกปีนึงแกทักบอกว่า ไอ้นี่บอกว่าสาธุขอให้แม่ถูกหวยหลวงตาบอกว่าแม่ไม่ถูกหรอกแต่กลับไปน่ะจะได้โชค ไปถึงตาถูกหวยรางวัลที่1จริงแต่ตาซื้อแค่3 ตัว10 บาทตาได้
อืม
5,000 ตาแบ่งหลาน 2,000
อืม
ก็ถือว่าทุกครั้งที่หลวงตาทักแม่น
คนนี้นะ
คนนี้มีเซนส์อืม
ตลอดนะ เด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่มีโชคตรงที่ว่า เขาจะเป็นคนที่มีคนเอ็นดูและอุปถัมภ์เพราะเขาคุยเก่งเหมือนแม่เขาคนจะเอ็นดูเขาเยอะ
อืม คุยเป็นแม่เก่งเป็นแม่บ่
แม่เป็นยอดนักพูดประจำจังหวัดเนาะไม่เก่งให้มันรู้ไปสิ
ฮะเป็นนักพูดอยากประจำจังหวัดเลย
เป็นนักพูดด้วย
เกียรตินิยมอันดับ 1วิชาพุทธศาสนา
โอ้วิชาพุทธศาสนาด้วย
ระดับประเทศเด้อไม่ใช่ระดับจังหวัด
โอ
โอ้
้เอาเป็น โอ้โห
ได้ยังมีเซนส์
สอบได้ที่1 แต่ป.1 ยันจบม.3
อ่
เอาบอก
จ้ะ
า
ยังมีเซนส์
เกียรตินิยมอันดับ1 วิชาพุทธศาสนา
ยังมีเซนส์ในการ
หนูบวช
ดู
อืม
1 ปีไหมไม่ใช่หนูบวชแค่1
ตัวเลขอีกเนาะ
เดือนแต่ตอนที่จะไปบวชพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าการบวชที่บรรลุและเจริญกรรมฐานสำเร็จคือการขอขมากรรมบิดามารดา
อืม
ผู้ซึ่งเป็นให้กำเนิดเราต่อให้เราศรัทธาพระเราไม่ศรัทธาบิดามารดาเราก็ไม่มีบุญ
ใช่
อืม
หลังจากนั้นมาก็เลยเหมือนมันมีเซนส์และมองเห็น เรามองคนอื่นเห็นเราแต่มองตัวเองไม่เห็น เนาะถ้าเรามองตัวเองเห็นเราจะมาหาพระทำไมจริงไหมพี่
อืมเพราะ ใช่ถูก
หนูเป็นพี่หนูยังต้องฟังน้องเลยเพราะน้องเขามี
ต้องฟังน้องเลยใช่ไหม
ไม่ฟังได้ไงยอดนักพูดเนาะ
น้อง
ตอนนี้
เขามีประสบการณ์น้องเขามีความรู้น้องเขามีอะไรหลายๆอย่างที่
อืม
นี่เพิ่งไปสักคิ้วมา
ว่าเรา
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ไม่ได้งมงายเนาะอยากมีโง่เฮงที่แบบว่าเปิดดวง
อ๋อ
ซื้อหวยทีไรเฉียดทุกที
ก็เลยไปสัก
เนี่ยวันนี้ขออนุญาต
ก็เลย
<laughs> ขออนุญาตไปเศรษฐีหน่อย
ไปสักมา
<laughs> ใช่
ไปสักมาก็มองเห็นเอาเห็นเลยเนี่ยเห็นตัวเลข
ก็เห็นเลข5ตัวเดียวเนี่ย
เลข5ตัวเดียวเอาสองนิดนึงหนู
ใช่มันมองไม่เห็นจริงพี่ไม่เห็นเลข 5
ไอ้ 277ล่ะคะ
2.7หลวงตาเขียนให้
เขียนให้หลาน
เขียนให้หลาน
เสื้ออายุหนูไม่ล่ะหนูอายุ35ใส่53ก็ได้
เอาใส่ไปด้วยนะ53ลองดู
เนาะ
ได้5 ตัวเดียวก็ 53
เผื่อมันมา หนูอายุ35
มาตัวนี้ถ้าใต้ดินก็อันอีกแล้ว
เอา
ทั้งปี
รีบซื้อ <laughs> เฮ้ย
รีบซื้อรีบซื้อ
อ่ะอยากคุยกับหนูสักหน่อยสิหนูอยากได้อะไรอยากได้ไข่ ไอ้ศูนย์จะมาอีกบ่ไม่ใช่แล้วศูนย์จะมาอีกบ่ อยากเอาไข่บ่อยากได้ไข่
หนูถูกหวยหนูอยากได้อะไรลูก
ของ
ได้อะไรนะ
ของเล่นกับอะไร
อยากได้ชุด
อยากได้ชุด
เล่นชุด
โอ้ชุดสวยแบบนี้เลยบ่
พูดเป็น
พูดเป็น
ถอดวิญญาณ
นะครับ อ
ดวงหนูคล้ายๆว่าบุญ
แม่
๋อ
มีแต่กำบังเหมือนกันนะ
แม่ยอดนักพูด
แม่ยอดนะ
พ่อหนูเสียวันที่ 15 หวยออกวันที่16พ่อหนูเสีย
อืม อืม
9:09 น.หนูไม่คิดว่าจะออก99แต่ทีเนี้ยคือหนูว่าจะซื้อลอตเตอรี่ แล้วไปดูลอตเตอรี่มันไม่มีหนูก็เลยเหมือนว่าบุญมีแต่กำบังว่าจะซื้อ99นี่แหละ
อืม
ก็ ไม่ได้ซื้อเลยก็มัวแต่กำลัง
รับงวดนี้จะ
เตรียมจัดประกอบงานศพของพ่อ พ่อเสีย 9:09 น.เป๊ะ เพราะว่า มันจะมีไอ้เรียกเครื่องช่วยหายใจอะไรของพ่อมันจะดังตีดพอดีเลย 9:09 น.หนูเหมือนเป็นคนที่แบบว่า
กินน้ำ น้ำ เดี๋ยวเราไม่มีคุยกันเนาะ
บุญมีนะแต่กำบังก็เลยพอดีทำบุญพ่อเสร็จน้องชักชวนมา ว่าอุ้ยมีแรงศรัทธาอุ้ยพูดอย่างนี้แบบ
มาแล้วเป็นไงบ้างที่นี่
ไปที่ไปที่อยากไปว่างี้อยากมีบุญสักครั้งได้เพราะตัวเองไม่เคยออกไปไหนเลย
อืม
อยู่บ้านประมาณอายุได้41แล้วเนี่ยไม่เคยได้ไปออกไปทำบุญตักบาตรที่ไหนเลย
โอ้โห
น้อง มีแต่น้อง พาไป
ชวนไปไหนไม่
บุญไป
อ๋อ
วัดสุรพงษ์
ถามเขาดูอะถามเขาดูว่าหนูอะ
อืม
ถูกพี่อธิบายได้ว่าพี่ได้ดียังไง
วัดสุรพงษ์มาวัดสุรพงษ์ที่กลับมาหนูได้เป็นแบบนี้เลย
เวลาไปวัด
ขอที่อยู่อาศัยขอที่ขอทางหนูกลับมาหนูได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลย ตอนนี้มีทุกอย่างแล้ว
ตอนนี้ถามว่าทุกอย่างไหมก็ไม่ทุกอย่างนะคะตอนนี้
เดี๋ยวได้อืม
ก็คือจากที่หนูไม่มีบ้านจากที่หนูไม่มีที่ปัจจุบันนี้คือหนูมีที่อยู่อาศัยแล้วก็มีที่ทำกินตอนนี้ก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอย่าง เครือญาติก็อุปถัมภ์ค้ำชูหนูทุกอย่าง
อืม
หนูก็เลยไปไหนก็คือแบบเหมือนน้องเปิดทางนำทางพาหนูไปแบบเหมือนว่า พาไปในสิ่งที่ว่า เป็นแสงสว่างอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็ไปแล้วก็จะ อะไรอ่ะมันเป็นความที่แบบว่าไปแล้วมันรู้สึกว่ามันได้ดังที่ว่าเรา คิดไว้แล้วก็สำเร็จลุล่วงตลอด มาคราวนี้หนูคิดว่าสาธุแต่หนูมีบุญบารมีแต่หลวงพ่อให้หนูมีโชคมีลาภหลวงพ่อก็ กลับไปก็หนูจะกลับมาอีกรอบ
ชอบไหมตัวเมื่อกี้นี้
ถามว่าชอบไหมคะหนูก็ชอบนะคะแต่ว่าจิต ในจิตใต้สำนึกของหนูอะ
มีในใจหรือยังคะ
การพนันหนูไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่เพราะว่าหนูจะเน้นเรื่องแบบ
อ๋อ ไม่ค่อยเท่าไหร่
การทำมาหากินมากกว่าแล้วมันจะฟลุกเรื่องแบบลาภลอยอะค่ะ
อืม แบบ อืม
เป็นแบบบางทีมันหนูไปหากินหาอย่างนี้หนูจะได้แบบอย่างอื่นเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่การพนันหนูไม่ให้เลย
อืม อืม
การพนันแบบเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้เลยค่ะ4-5
การเสี่ยงโชค
อ๋อ
ปีแล้วค่ะไม่ได้
ดวงยังไม่เปิดให้เลย
หนูไม่ให้เปิดนิมิตมาที่นี่หลวงพ่อทำให้ทุกอย่างเลย
อืมอืมอืม
เปิดดวงเปิดอะไรให้หนูทุกอย่างเลยหนูรอกลับไปถ้าหนูมีบุญบารมีหนู มีโชคมีลาภหนูก็จะมาที่นี่อีก
จะลองดูไหมสั กนิดหนึ่ง
จะมาที่นี่อีกค่ะก็อาจจะเป็นตัวเลขที่หลวงพ่อท่านให้หลานนี่แหละค่ะ
อ๋อชอบ
ค่ะชอบ
อะไรนะเมื่อกี้นี้นะเลข
277
277กับ
กับ53
53หรือเลข 5ตัวเดียว
ค่ะ เลข5ตัวเดียวของน้อง
อืมแกแม่นไหมน้องเนี่ย
ค่ะ น้อง
มีเซนส์
2-3งวดที่ผ่านมาน้องถูกแต่ว่าตัวเองเนี่ยคือไม่บอกที่ว่าเหมือนอย่างที่บอกไม่ค่อยเล่นเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเราคิดว่าเราเสี่ยง2 รอบถึง3 รอบเราไม่ถูกเราก็คือหยุด ก็คิดว่ามันเป็นการที่ยังไงอะ
เฟิร์น
เงินกว่าเราจะหาได้เรามาเสียตรงจุดนี้แล้วมันรู้สึกท้อมันไม่มีกำลังใจทำงาน
อืม จ้า
ก็เลยคิดว่า หยุดก่อนแล้วก็หาทำงานอย่างอื่นที่แบบว่ามันสร้างรายได้ให้ครอบครัว
อืม
ก็ส่วนมากก็จะฟลุก ได้เงินเป็นก้อน พวกที่แบบเวลาเราออกไปป่าไปดงหรือไปหากินอะไรที่มันไม่ได้เป็นเงินเป็นทองเนี่ย มันจะทำให้ตัวเองมีกำลังใจถ้าช่วงที่ตัวเองเสียเงินอ่ะจะไม่มีกำลังใจเลยท้อแท้มากเพราะว่าเราเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นผู้นำไงเป็นเสาหลักเราคือเราต้องแบบวิ่งหาเงินทุกอย่าง
อืม อืม
ก็เลยต้องคิดว่าถ้าเวลาวันไหนที่มันเสียเงินมันทำให้ตัวเองท้อ ถึงจะไม่มากแต่สำหรับเราอ่ะกว่าจะหาได้ก็คือมันเยอะเยอะสำหรับเราเพราะเราเป็นเสาหลัก
ครับนี่คืออยู่ที่ถ้ำพาไซ ถ้ำพาไซนะครับอยู่ข้างล่างถ้ำพาไซ นะครับ มา ให้หลวงปู่รดน้ำมนต์ให้นะครับ ครับเนี่ยคำสาธุสาธุ นะครับนะคุณผู้ชมนะครับดูว่า สวยงามมากเลย เนี่ยอยู่ในใต้ถ้ำพาไซใครไม่มาก็ไปมาเที่ยวมาชมกับหลวงปู่ได้เด้อนะครับ ขออนุญาตเผยแผ่บารมีนะครับที่ถ้ำผาไซ สาธุสาธุ ถ้ำผาไซ
มันจะ
สาธุปู่
แต่มัน 277แน่นอน
โอ้277แน่นอนเลยหลวงปู่ ปู่ฤาษีโอ้สวยงามมากสาธุสาธุ277นะครับ
ไปแล้วเมื่อกี้